สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวว่าที่ตัวหลักอีกหนึ่งคนของผมนะครับก็คือ นี่เลยครับ Pedri เดี๋ยวมาดูมาก่อนเลย บอกเลยว่าใครที่เปิดได้นะดูค่าพลังเนี่ย โคตรแจ่มอ่ะคือตัวหลักแน่นอนของผมนะ หลายๆคนน่าจะลองเล่นผมบอกเลยไม่ผิดหวังเนี่ย
Okay.
ซ้ายขวาเนี่ยเป๊ะเป๊ะ skill มี double ทง double touch แล้วก็ creative playmaker เลยจัดไปวันนี้นะครับเราจะเอาไปลง ranking มาฮะเรามากดกันเลยอืม retire อีกแล้วโว้ retire อีกแล้วโว้ โอ้โห Pedri นะบอกเลยว่าสุด เดี๋ยวนี้ผมจะแบบวิ่งเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าอึดเก้าเก้า โอเคครับผม checking เอาเรื่อง มาฮะ ขอให้บอก Pedri เนี่ยขอให้บอกโอ้ย เกือบพันห้าว่ะ มาเจ้าหนูสิบแปดปอดอ่ะโอเคได้เล่นครับ แม่หนึ่งร้อย เจอคูมันนะครับซ้ายและชี้ มา บอกเลยใครที่เล่นนะไม่ผิดหวังนะตัวนี้ผมว่าล่าเถอะหนึ่งร้อยด้วยครับผมคุณค่าแบบ คุณค่าเรื่องตัวเลขไงเท่นะหนึ่งร้อยครับแล้วก็ กองกลาง ซี เอ็ม เนี่ยถ้าไปบูทจะเป็นหนึ่งร้อยด้วยจากเก้าสิบ แปดนะครับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
โอ้ ไม่ใช่จาสเต เดียมว่ะ มา เจ้าหนูเปรดี้ครับ
It doesn't get a whole lot better than this.
ว่าที่สำรองตัวหลักเลย
The conditions are utopian.
มา
The sky is blue
แต่จะไม่ เน้นเปรดี้เยอะนะครับเราจะเอาวิ่งอย่างเดียว
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
นะครับ โอเคที่เหลือนี่ให้ เอ ไอเล่นไปเลยนะ ออกว่ะสวย
Truly, this is pristine,
ไปฮะ
and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
สวยเปร ดี้แจ๋ว มาดิ มีท่าเยอะนะพวก double touch มา เซล turn ครับ
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of
โอเค มา หนึ่ง หนึ่งศูนย์ครับผมมาเฟอร์นันโดตอเรสครับ
Torres!
ขอก่อนครับ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
จะไม่เน้นเปรดี้เยอะนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าโหด จริงๆเรื่องเกมรุก
They have a habit of making their presence felt,
เนี่ยสุดๆ แต่วันนี้ผม จะแบบบังคับเยอะหน่อยนะครับ
and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
โอเค มาวิ่ง มาก่อนเลยเปรดี้ โอ้โหจ่ายลูกนี้
And that is about as cool as they come.
เฮ้ยกระตุก
Picked his spot expertly.
เฮ้ย เฮ้ยก็ไป
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put the foot through, and that was a good example.
มาเปร ดี้เจ้าหนูสิบแปด ปอดเฮ้ยเอาเรื่อง นะ ไปดีครับ
Great contact, and the keeper had very little chance.
เอ โอ้โหถลำ เฮ้ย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 
Manchester United trail at this early stage. How will they respond?
มาฮะ ใครลองเล่นก็รีวิวเพิ่มเติมได้ในส่วนตัวผมบอกเลยว่าคุ้ม
Forward it goes.
ตัวนี้ เอ ไอดีด้วยนะครับเปรดี้เกมรุกดีเกมรับก็ลงมาเล่นได้แต่ต้องบังคับเองนะ
It's Cristiano Ronaldo.
มาฮะ สวยครับ
Great strength, too strong for his opponent.
ต้องบังคับ เองเด้อ นะครับเกมรับมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบังคับแบบ วิ่งมาดักบอลนะได้ โอเค นั่นนะผมไม่ส่งหลังด้วยว่ะ เฮ้ย คิดว่าจะส่งคืนสวย
Mbappe,
แปะมา
good energy in defence as well.
ไปดิ
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
ดี สวยต่อเรส ไม่ถึง โอส โคครับ
I, I think, you know, any good team Really, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
โอเค แล้วแผนนี้ ผมเป็นแผนสามนะ คือแผนหลักแล้วเนี้ยกลางรุกจากอือจะโชว์เฟี้ยวขอโทษครับผม
Loses his balance and loses the ball.
ไม่ผ่านว่ะ
Greenwood.
สวย ไปดิเอออย่างนี้เห็นไหมคืออึดเก้าเก้าเนี่ยให้รู้ครับผมว่าไม่หมด
Oh, great ball!
เดี๋ยวผมจับวิ่งอย่างเดียวเลยนะ น่าจะหมดนะ
Mbappe.
เฮ้ยกระตุก สวย
There has been just the early goal here, and it's one nil.
อีกที มา รออะไรล่ะครับ เอ็มบัปเป้
Fernando Torres, he's had a shot!
มาครับผมยิงสวน
They've scored!
เฮ้ย จุดเริ่มจาก Pedri ตรงกลางนะ
And already they're looking to run away with it.
นะครับอาจจะ ไม่โดดเด่นเยอะนะ เพราะว่าผมจะบังคับ Pedri นะ
Oh, beautifully dispatched.
มา Pedri วิ่งไปก่อน เลยหนูสิบแปด
There was no reaching that.
ปอด ส่งหรือเปล่า
Now that's what I call finishing, right in the corner.
ส่งหรือเปล่า เฮ้ยส่งหรือไม่
He knew instinctively who was there and didn't need to waste any time weighing things up.
ที่เหลือนี่ ให้เอ ไอ เล่นนะครับผม บังคับ เฉพาะเปรดี้อะสวย
That's a cracking goal.
ไปอะสิบแปดปอด
Liverpool take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
เยี่ยม มาดิ อื้อหือ
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they...
ไม่ได้ ว่ะ เฮ้ยโดเอ้ ย
It's Cristiano Ronaldo!
สวยเช็ค เยี่ยมครับ เขาเรียกว่าส่วนผสมไง
Oh, denied brilliantly!
เอาเปดี้มาเข้าทีมที่แบบ
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
เข้ามือที่สุดณ ตอน นี้ครับ การันตีแน่นอนชุดหลักนะเปดี้เฮ้ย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 เกือบไป
From the line, and that'll be a goal kick.
มาเจ้าหนูสิบแปดปอด ผมว่าน่าทุกคนน่าจะชอบนะ น่าจะเล่นง่ายสุดๆเลยนะสำหรับสายส่งบอลปกติแล้วก็สายเล่นท่าสวย เฮ้ยปล่อยผ่านได้ไงวะน่ะ เพราะว่ามี double touch อะไรด้วยนะครับ เดี๋ยว โอเค นี่ฮะ มันส่งดีนะ นักเตะบาซ่าด้วย ครับ
And here's Torres.
คือการันตีเรื่องของการส่ง
Here's Beckham. Fernando. Oh, shooting chance!
อยู่แล้วครับผมมาครับผมเฟอร์นันโดตอเรส
And more and more and more.
ไหลฮะ
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
สวยไปดิ ออกข้างครับ จังหวะนี้ ไปก่อนเลยฮะ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
เล ดี้ไม่ หมดก็เวอร์จัด นะถ้าผมบังคับขนาดนี้ แล้วเกมนี้ไม่หมดนี่คือเวอร์นะ หัวไม่แดงนี่คือ เวอร์จัดเลยนะ
They really commit forward in numbers too. It was all very well drilled.
สวย เฮ้ยเกือบหลุด ทดหนึ่งนาที ฮะ
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
หลัง ไปครึ่งแรก สวยครับผมครึ่งแรกครับผมมา
First forty-five minutes are up.
โอเคนะเปรดี้อาจจะไม่ เน้นเยอะนะครับ
Well, there's plenty that can be said about the last forty-five minutes, but one thing that cannot be said is that it's dull.
ไปลุยครึ่ง หลังกันต่อดีกว่าครับ ว่า จะหมดหรือ เปล่าเนี่ยผมอยากรู้เรื่องความอึด
One-sided, yes, but
นะครับว่าถ้าผมบังคับเปรดี้ทั้งเกมเนี่ยมันจะหมดหรือ
excitement.
เปล่าน่าจะหมดแหละ
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to perfect what I've just said,
ถ้าไม่ หมดนี่เอไอ คือ สุดๆเลยนะครับ ส่วนคนไหนที่ ลองเล่นเปรดี้แล้วไม่เข้า มือก็คอมเมนต์มา
but there's a spectacular
บอกได้นะมันมีอยู่แล้วครับผมคนที่เล่นเข้ามือ แล้วก็ไม่เข้ามือแต่
Liverpool very much in control here, three up and cruising.
สำหรับผมเนี่ยเข้ามือนะ เข้ามือมากครับ
We're promptly into the second forty-five minutes.
คือเป็นตัว ส่งอ่ะ สวย โอ้โหเบิร์กเคมโอ้โหเข้าตีนจัด
Bergkamp! He scored!
โอ้โหทีเด็ดลูกขี้อ่ะ
Over the hills and far away!
คือสำหรับผมเนี่ยเปดี้เนี่ยผมไม่ค่อยใช้อะไรเยอะนะ
No catching them now!
ครับ ใช้ส่งใช้วิ่งอย่างเดียวนะสวย
No space, no problem. You just cannot stop him.
ส่วนตัวไม่ค่อยเล่น ท่า น่าจะเข้าเข้ามือจัด
Oh, this fella's as slippery as a eel the way he freed himself to score.
อะ วิ่ง
But for that defence, it was a case of, now you've got it.
อีกทีเอ็มบัปเป้ ออกมา โอ้ชนเสา
Mbappe! It's
เออไม่ล้ำครับผมโตเรสมาอีกลูกฮะ ไหลเฉย
Surely that completes the demolition.
เอาเรื่องฮะเนี่ยบังคับเฉพาะ Pedri นะ
Occurred already.
เพราะว่ามันได้ความอึดเนี่ยครับ
Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb.
สวย โอ้โหดักผิด งานงอกสวยฮะได้อยู่
He's made it three. Quite a day at the office for him.
ไปเป ดี้ เวร่า
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
อือหือ
What a display.
สวย
What a player.
ดักดี อีกที ชิง มา โอ้โหติด
Liverpool scare their opponents. Hits one!
ไหลครับมาอีกลูกครับผม
They've done it!
เรียนเอ็มบัปเป้ ไปฮะทีเด็ดลูกเสีย
And again, they pile on the misery.
บเราต้องกันนะ เปดี้คนดีคนเดิม
Well, I think we've gone past humiliation now.
ไม่ส่งตัวนี้ครับ
This could be doing some real psychological damage.
ไปก่อนเลยสิบแปดปอดวิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน เก๋เก๋
No doubt as to who has the momentum here now.
สวย เอ ไอ
The only doubt
พึ่งเฉพาะเอ ไอนะ
is how many is coming.
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยเกมรับเอาเฉยวันนี้ ไปโรนโดแล้วพอสโค
Scholes.
เข้าขวา
Big chance!
ติดพื้นไหมครับผมไล่มาฮะ
Oh, that always looked the likely outcome.
เจ้าหนูเปรดี้ บางคนจะเรียก
Scholes is the obvious danger man here, yet he was afforded way too much freedom.
เปรดี้ ใช่ไหมแต่ผม เรียกเปรดี้นะ เฮ้ยกระตุก
He was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for him.
เฮ้ยโอ้ โห ไม่ถึงว่ะ คือผมการันตีเลยนะว่าผมเข้ามือ
Manchester United have a goal, but it's hard to see it as anything much more than a consolation.
จัดๆแล้วก็คุณผู้ชมน่าจะเข้า มือนะถ้า ผมเล่นเข้า มือเนี่ย ตัวเก่งอย่างนี้เนี่ยถ้าผมเล่นเข้ามือนี่ มาเมสซี่ สวย
He's made sure that that won't get through.
เรดี้ สิบแปดปอนด์ของ จริง
Quick glance at goal, has a hit!
ของจริง โอ้โหโดนอีกแล้ว
Back of the net!
ไล่มาแล้วครับผม ไล่มาแล้วไล่มา
Just so calm under pressure.
แล้ว ไม่ใช่ ว่า
I think that defence there, Peter, in good position.
ไหลเหมือนผมไหล นะ
They had it where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't seem on.
อาการ เดียวกันน่ะ สวย
It's really crafty business, that.
โอ้โห บูเกตฮะ เฮ้ยนี่สเปนเหรอ
Manchester United playing for pride here.
บูเกตตอเลส
The match surely beyond them.
มา อื
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
อ ขอนิดหน่อยนะเพราะว่าให้ เกียรติเปดี้หน่อยเพราะว่าเรา มาเล่นเปดี้นะครับ
I'm not sure they can gather themselves.
<laughs> แต่ไม่ควรเล่นเลยนะ
Played back in.
มันดูเวอร์ไปนะครับ โอ้โหเปดี้ไม่ถึงวะ อย่ามาว่าผมเลยนะก็แบบขอสักนิดนึงแล้วกันนะให้เปดี้ได้โชว์อะไรเงี้ย ปกติเลยผมไม่ทำนะ โอเค สวย อีกที เปดี้ โอ้โหนี่ ไงแดงแล้วแปดสิบเป๊ะ
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
แดงมาแปดสิบเป๊ะก็ถือว่าโอเคนะ
Now a chance to break.
วิ่งเยอะจัดขนาดนี้นะครับ
Ronaldo, a scorer already in the game.
สวยวิไม่ถึง
Giggs.
ไปแรงกิ๊ก
Over to the left.
มาแล้วพอสโค
Scholes provides an outlet.
ล็อกโอ้โห
This could fall anywhere.
เยี่ยมเยี่ยม ไม่ต้องเปลี่ยนมันครับ ไม่เป็นไรฮะ เล่นเต็มเกมแล้วผมเจ้าหนู
Scholes really struggling to influence the game.
สิบแปดปอด ขนาดจบลีกแล้ว
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
ยังเล่นยูโรต่อได้นะครับผม แล้วก็ไปเล่นอะไร อีกไม่รู้
He badly needs some help here.
นี่ครับ มา มาดิ โอ้โหจ่ายเบาเลยว่ะพอฟอร์มหัวตกปุ๊บ
Mbappe gets it back.
ไปแล้วตอเรสตัวไหน
Can he find a finish now?
โอ้ ยไม่ได้ เป็นชีเวลครับ เขาในมามอนินี่ ตายไปขวาเลยครับเควินเดบอย
De Bruyne.
แล้วยกมา
That's a long ball.
โอ้โห ไม่ถึงมาได้
He's left his man.
อีกตบมา สวย โอ้ยเกือบไป มา เรียบร้อยครับผม เปรดี้
Added time is up, and
ผมว่าโอเคมากๆนะ อย่างน้อยก็อยู่ในทีมหลักผมนะครับ อาจจะไอคอนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพึ่งได้แน่นอนนะสำหรับเปรดี้ครับ เผลอๆดีกว่าไอคอนบางคนด้วยนะ สำหรับเจ้าหนูอยู่ไหนวะ โอ้โห หกจุดศูนย์ ให้ตายเถอะ ไปครับผมไปดูว่าแต้มเพิ่มเท่าไหร่ครับ โอ้โห สิบสอง แต้มโอเคผมคลิปนี้ประมาณนี้อยากให้รีวิวใครเอามาลงแรงกิ้งในชุดทีมหลักก็คอมเมนต์มาได้เด้อเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ